มาดิ โอ้โหโคตรตึงเลย ตัวสองหนึ่งอีกแล้วอ่ะ เว้ยเว้ยเว้ยโคตรท้อ โคตรท้ออ่ะโดนสองหนึ่งอีกแล้วว่าผมโคตรท้อเลย ผมไม่ได้ปรับค่าภาพความสูงมาทุกคน ท้อจริงว่ะ
First blood.
มันปรับไม่ทันนะครับผมขอโทษด้วย น่าจะได้อัดตัวมันตายเนี่ยดูทรงแล้ว เพราะที่ผมตัดคลิปเยอะไงครับเพราะเพราะว่าผมต้องใช้คอมตัวเดียวตัดคลิปอ่ะ แม่งแหลกชิบหายเลยว่ะ โอ้เกิน โอ้ อย่าเวอร์อย่าเวอร์ ผมได้เอาตัวมันตายแน่เลยว่ะ มันหน่วงนะครับ อุ้ย
Double kill.
<laughs> โอเคแม่งก็ได้อัดตัวมันตายจริงๆว่ะ โอ้โห โคตรเดือดเลย ได้อัดตัวมันตายจริงๆนะเฮ้ยเดี๋ยวขอปิดไมค์ก่อน อายอาย โอเคนะครับผม ใครอยากหนึ่งหนึ่งก็ใต้คอมเมนต์นะ ส่ง ยู ดี มานะครับ ถ้าไม่นั่งตอบก็แสดงว่าตัดคลิปหรือว่า test clan อยู่นะครับ เพราะผมเป็นตัว test clan ประจำนะ
First blood.
เจนะเจนเจนเจน เจนเจน
Double kill.
เจนนะเจนนะ เจนนะ เดี๋ยวผมขอรับสายคนนี้ก่อนนะทุกคน เดี๋ยวใจเย็นนะทุกคน ฮัลโหลว่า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  test clan อยู่ใจเย็นใจเย็น test clan อยู่ test clan อยู่สองหนึ่ง เออสองหนึ่งใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวไล่ไล่ทีละคนเดี๋ยวกูเสร็จเดี๋ยวกูเล่นด้วย เออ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  โอ้เห็นไหมทุกคน วันวันไม่ได้ทำอะไรเลยอะแม่ง test clan อย่างเดียวเลยอะไรวะ ไม่ test clan ก็หนึ่งหนึ่งทุกคนวันหนึ่งหมดไม่ต่ำผมพูดตรงๆนะหมดไม่ต่ำประมาณ สิบสาม สิบสี่ใบเลยนะทุกคนวันหนึ่งอ่ะ ถ้าตีเป็นเพชรก็ประมาณพันพันสี่ร้อยนะครับ พันสี่ร้อยเพชร อุ้ยอุ้ย เอาเรื่องกันจัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้แม่งเอ้ย อ๋ออ๋อทำอะไรเนี่ยทำอะไรนี่ทำอะไรนี่ เอาเฮ้ยทำอะไรเนี่ย โดนกดดันว่ะ โดนกดดันว่ะทุกคนเฮ้ยมึงก็ใจเย็นหน่อยให้ผมสามก้อนให้ผมสามก้อน เฮ้ยเฮ้ยสามไม่โดน เอาเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โห เนี่ยคน รีบกันก็รีบเกิน เฮ้ยมันยิงไม่โดน ขอเปลี่ยนเป็นจีเสือแล้วกันนะ โอ้ ท้อเลย เดี๋ยวสักแป๊บทุกคน รอสักแป๊บ กูท้อเลย ขอดูไฟล์งานก่อนนะ โอเคนะไม่เยอะเท่าไหร่ สามารถทำเสร็จ ภายในวันนี้แหละหรือเปล่าพูดไปเรื่อย เฮ้ยลืม save โอ้โหพาแล้วกู ที่มาละโอ้โหเลย ขอความช่วยเหลือขอความช่วยเหลือขอความช่วยเหลือ ขอความช่วยเหลือ ขอความช่วยเหลือขอความช่วยเหลือ ถ้ายิงผมตายเหรอทุกคน เออแค่นี้ก็จบก็โถ ต้องให้เป็นเรื่องยาก แม่ มาดิมาดิจะเสียเวลานะน้อง กลัวที่ไหนอะ ยิงผิดคนโทษโทษ เอาเฮ้ย สู้มันคนไหนวันเนี้ย ล้วนหมดแล้วทุกคน เนี่ยเทสเยอะก็ล้วนอย่างเงี้ย โอ้เฮ้ย ยอม ตายหมดทุกรอบ เล่นอะไรของกูวันนี้ เป็นเวลาโอ้โหจะหกทุ่มแล้ววะ มีคนเทสอีกนะ เขาโทรมาแล้วอะเมื่อกี้ ไอ้เหี้ย ต้องรีบเทสนะผมทุกคนมันเป็นแรงกดดันมากเลยนะ เมื่อกี้เขาได้กี่หัวนะยังไม่ได้สักหัวเลยนะ เออ ยังไม่ได้สักหัวเลยเพราะว่าทีมเขาอะยังไม่ได้สักหัวเลยนะ ยังไม่ได้สักหัวเลย มาดิมาดิเร็ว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 
First blood.
ขอด่วนๆนะผมผมต้องด่วนนะทุกคนนะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ อีปิดแม่งเลยนะ ต้องด่วนๆนะคนมันเพิ่งสองเกมเลยอ่ะต้องทันหกทุ่มนะเพราะว่ามีคนมาเทสอีก แล้วก็เวลาผมนอนด้วย โอ้ อัดตัวได้ก็อัดไปก่อน ไม่ไหวละ ขอละกูขอเถอะกูขอเถอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Double kill.
เออ โอ้เยอะเกินว่ะรวนว่ะ ผมพยายามลากนะมันลากไม่ขึ้นนะ อาจจะเกี่ยวกับแบบมือสั่นด้วยอะไรด้วย มาเทสหลายเจ้าจริงๆ ทุกคนมือสั่นจริงว่ะ แม่งไม่รู้จะไปต่อทางไหนละ มันที่หลายเจ้าอ่ะทุกคน ถ้าคนอ่ะเดี๋ยวผมบอกรายละเอียดก่อนนะ เวลาผม test อ่ะ ไม่ได้ test ให้ clan ตัวเองนะครับ test ให้ clan คนอื่น โอ้ย ขอเก็บศพก่อนนะ
First blood.
อ๋อโอ้โหไม่ก็เล่นปืนเดียวกันว่ะ อยู่ไหนวะ เฮ้ย ยามันยังไม่หมดอีกเหรอ
Double kill.
โอเคทุกคนอีกเท่าไหร่วะห้าอ๋อ ห้าหก เจ็ดอีกสามเกมแล้วทุกคนผมต้องรีบละ บางทีก็ตึงเกิน แม่งหน่วงว่ะ เดี๋ยวไม่ได้เล่นนานวะรู้สึกแปลกนะทุกคน เวลาเราเล่นคอมเฮิร์ตเฮิร์ตเยอะๆครับมาเล่น เรามาเล่นคอมแบบ เจ็ดสิบห้าเฮิร์ตอย่างเงี้ยมันรู้สึกแปลกๆ ก็หายเฉย แล้วมึงวิ่งทำไมวะ คือวิ่งทำไมกันน่า โอ้ย หายไปไหนวะ ไม่ทุกคน เฮ้ยทุกคนมันเกรียนแน่เลยว่ะ ต้องซ้อมเปิดหัว
Double kill.
หาตัวให้หมดเลยนะทุกคนใครจะมาเกรียนอะ เออมาเกรียนไม่เล่นดีๆก็หาตัวบาย เล่นดีๆมันจะตายเหรอวะถามจริงนะ บัตรสองห้องใบหนึ่งแม่งก็ไม่ใช่ถูกๆนะเว้ย เล่นดีๆกันก็ไม่เป็น แป๊บนึง มาดิมา เนี่ยแม่งชอบไปตั้งไอ้วอลด้านหลังวะ เฮ้ยบอกนะว่าเกียนอีกอ่ะโอ้โห พาวเกอร์ จอห์นทารอต มามันมันน่าจะเล่นดีๆแล้วเนี่ย ตรงเป้า ทำไมไอ้บอลมันเพิ่งตั้งวะ
First blood.
เกมดีมีคุณภาพ ยิงเสร็จแล้วไอ้บอลเพิ่งตั้ง โอ้โห ยอดไปเลย เฮ้ย มันเอาหัวว่ะทุกคน ต้องเรียนบ้างแล้ว เราติดสแนปไปอ่ะ ไม่ใช่สแนปนะ มันแบบเหมือนคล้ายปืนสแนปอ่ะ เอา เก็บปืนนั้นมาเฉย เดี๋ยวจะต้องทำคลิปใหม่แล้วนะครับ คือแม่งลงคลิปแบบสดๆเลยอะแบบไม่ได้ตัดต่อเลยด้วยซ้ำอะแต่ว่ามันต้องรอไฟล์นะ ไฟล์ใหญ่ แต่อย่างเงี้ยคือแม่งนานมาก คือนานจริงนะ บางทีที่แบบ โอ้หกเท่าเลยอะ เฮ้ย แล้วมึงยังไงเนี่ย
Double kill.
ตัวทีไม่เคยปล่อยนะ ไม่เคยปล่อยให้รอดด้วยซ้ำ เป็นคนไม่ค่อยให้โอกาสใครครับ อืม ไม่ใช่หรอก ง่วงนอนแล้ว แล้วก็มีคู่เทสอีกคู่หนึ่งนะครับ ก็คือแม่งดึก ต้องเข้าใจนะครับ ไม่ได้วอร์มด้วยวันเนี้ย เรื่องสดๆเลยนะเนี่ย ใครอยากให้เคสเทสแกนให้ก็ทักเข้ามานะครับ บอกเลย ใต้คอมเมนต์ ใต้คอมเมนต์ เออ ถ้ากันเองก็ไม่คิดค่าเทสนะ ค่าเทสก็อยู่ประมาณสิบวอยี่สิบวออย่างเงี้ย เฮ้ย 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 บู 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 เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เดี๋ยวใจเย็นดิ ก็ไม่ไม่เห็นตัวมันเลยว่ะ มันไม่หัวว่ะ มันวิ่งมาอย่างนี้นะครับ ถ้าเราไม่ยิงเขาเดี๋ยวเขาก็ยิงเรา ทำไงได้ เป็นระยะที่แม่งหาหัวไม่ได้จริงๆนะ ระยะแบบตะเกียคือมันกระโดดขึ้นไปบนหัวเราเนี่ย อย่างเงี้ยได้อยู่
Double kill.
เอ้า บูย่าไปหนึ่งที ขอบคุณครับผมที่มารับชมในวันนี้ก็ นี่ครับเป็นตัวอย่างการอ่าเทสของผม โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ สวัสดีครับ